คนอย่างเขาจะไปรู้จักกับแม่ยงโจแห่งศาลาวารีลับฟ้าได้อย่างไร มาแม่นางแม่ยงโจ ตอนที่อยู่ห่างโจท่านเคยเรียกข้าว่าประมุขศาลาด้วยนะ การที่ท่านเรียกข้าว่าแม่นางทำเอาข้าใจเต้นเหมือนครั้งแรกที่ได้พบท่านเมื่อ10 ปีที่แล้วเลย อย่างนั้นเหรอ พวกเรารู้จักกันตั้งแต่ตอนที่อยู่ห่างโจเหรอ บอกข้าทีว่าไม่ใช่เรื่องไม่ดี ว่าแต่ลมอะไรหอบท่านมาที่นี่ ข้ามาที่นี่เพื่อฉลองวันเกิดท่านประมุขแห่งนามกงแต่ต้องหยุดแวะที่นี่เพื่อบางอย่างนะ ไหนๆท่านก็สนิทชิดเชื้อกับแม่นางแม่ยังโจแล้วทำไมเราไม่ไปหาที่เงียบๆคุยเรื่องรายละเอียดพร้อมจิบสุราข้าวกันเล่าเป็นอะไรของเขานั่น เอาเป็นสุราสายหลงอันภาคภูมิใจของศาลาวารีลับฟ้าแทนได้หรือไม่ มันอยู่ที่บ้านข้าและแน่นอนว่าเหล่าสตรีที่ท่านพามาด้วยต่างก็จะได้รับการต้อนรับเช่นกันโดนขโมยลูกค้าไปแล้ว ใช่ตอนที่ข้าอายุ19ไหมนะ ข้ากำลังร้องไห้อยู่ที่ข้างหลังโรงโสเพณีตอนที่ท่านปรากฏตัวต่อหน้าข้าและถามว่าอะไรถึงทำให้ข้าอารมณ์เสียขนาดนั้น ข้าคิดถึงแม่และพี่น้องของข้าที่บ้านเกิด ท่านถามว่าข้ามาจากที่ใดและถามหาชื่อของพี่น้องของข้า ท่านช่างมีคำถามมากมายเหลือเกิน3 เดือนต่อมา ท่านนำจดหมายมาให้ข้า3 ฉบับ กลายเป็นว่าท่านขอให้คนขนของที่เดินทางผ่านบ้านเกิดข้าและนำจดหมายจากครอบครัวข้ามาให้ หลังจากนั้นท่านก็นำจดหมายมาส่งให้สตรีอื่นในโรงโสเภณีเช่นกัน ข้าต้องการตอบแทนเรื่องนี้ให้กับท่านมาโดยตลอด รู้สึกแปลกจังเลยที่ได้มาพบท่านอีกครั้งแบบนี้ เหตุผลที่หลี่จงระยองเข้าเข้าออกโรงโสเภณีเป็นประจำก็เพราะ เขาช่วยเหลือเหล่าโสเภณีงั้นเหรอ ข้ามั่นใจว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับท่านผู้ที่เป็นนายน้อยแห่งหน่วยคุ้มกันแต่ข้าจะไม่มีวันลืมเรื่องที่ท่านทำให้ข้าเลย ข้าได้ยินมาว่าท่านต้องการรายงานเกี่ยวกับก้าวมังกรแห่งเสฉวนขณะที่ท่านช่วยหุบเขาดอกท้อย้ายไปที่เฉิงตู ให้ข้าได้แนะนำตัวเองเถิดข้าคือลูกศิษย์รุ่นที่7แห่งประมุขนิกายหาวแม่ยังโจสตรีหยกงามผู้อ่อนเยาว์ หากท่านนำเหรียญตานี้ไปที่สมาชิกนิกายหาวจะตามมาหาท่าน ข้ามีความระแคะระคายอยู่บ้างแต่ก็ไม่คิดเลยว่านางจะเป็นลูกศิษย์แห่งประมุขนิกายหาวอีกอย่างข้าลืมไปได้อย่างไรกันนะว่าแม่ยังโจจะได้เป็นประมุขนิกายหาวผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดในอีก5 ปีข้างหน้า ขอบพระคุณข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าหลีจงระยองบ้านี่จะช่วยได้มากขนาดนี้ ข้ารอคอยวันที่ท่านจะพูดแบบนี้กับข้ามานานแล้ว แต่พวกเราเหิมอะไรเหรอ ทำไมนางถึงยิ้มเล่าทำไมกัน ทำไมนางถึงตีหน้าซื่อ ด้านตะวันออกสุดของภูเขาต้าเปย ซึ่งมีแสงแดดเพียงพอ หลังจากที่จัดการธุระกับแม่ยังโจแล้วพวกเราก็ได้มาถึงหุบเขาดอกท้อ เหล่าผู้คุ้มกันกิตติมศักดิ์ก็มาตามกัน แล้วพวกเราก็ได้เตรียมการเคลื่อนย้ายอย่างเร่งรีบ สมาชิกธงมังกรแดงคนใกล้มาเยือนแล้ว หน่วยดาบศักดิ์สิทธิ์เอ๋ยพวกเจ้าต้องระมัดระวังไม่ให้ชื่อเสียงของตระกูลนำกรุงเสื่อมเสีย ขอรับนายน้อย ในที่สุดการเดินทางอันยาวนานก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเราเอาแต่สิ่งของที่จำเป็นยัดเข้าไปในรถม้าจำนวน20 คัน ตามคำขอของลีจงระยองสมาชิกหุบเขาดอกท้อจึงแต่งตัวเหมือนกันทั้งหมด และเก็บข้าวของตัวเองใส่ไว้ในกระเป๋าคนละใบ บางคนอาจจะอยู่ที่นี่มาเพียงไม่กี่ปี แต่บางคนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาครึ่งชีวิตหนทางยังอีกยาวไกลทุกท่านลุกขึ้นเถิด ท่านผู้อาวุโสช้าก่อนท่านปรมาจารย์หุบเขา นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นหุบเขาดอกท้อ ท่านปรมาจารย์ โปรดดูสิ่งนี้ด้วยเถิด นี่มัน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาข้าได้ปีนป่ายหน้าผาดอกท้อและวาดภาพฉากวันเกิดของท่านจากเมื่อฤดูใบไม้ผลิคราวที่แล้ว นั่นบัวยงไม่ใช่เหรอ มีคนอยู่บนหลังคาด้วย ว้าวนั่นข้านี่นา ข้าอยู่ตรงนั้นด้วย ข้าอยู่ในภาพไหมแล้วข้าลา เจ้าวาดอาจารย์กับศิษย์พี่ศิษย์น้องของเจ้าลงไปในภาพงั้นเหรอ เพคะไม่เป็นอื่นแน่นอน เจ้าคิดอย่างไรถึงได้วาดรูปนี้เหรอ ตอนนั้นข้ากำลังจะไปเทสีย้อมลงลำธาร จะเทก็น่าเสียดายออกนี่ข้ามีความคิดดีๆอยู่นะ เฮ้อ นายน้อยเจิงระยองบอกให้ข้านึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดเมื่ออยู่ที่นี่และได้แนะนำให้ข้าวาดมันออกมา หลายวันนี้เจ้ามัวแต่ยุ่งๆเนาะข้าก็แค่ทำตามหน้าที่ การเตรียมการเพื่อจากลาที่นี่คงลำบากน่าดูแต่นางกลับดูมีความสุขมากในขณะที่วาดภาพ นำไปใส่ไว้ในรถม้าคันที่หนึ่งเสีย เราจะนำสิ่งนี้ไปแขวนไว้ตรงจุดที่มองเห็นได้ชัดที่สุดในห้องโถงบรรพบุรุษของคฤหาสน์ เราจะออกเดินทางจากหุบเขาดอกท้อหน้าบัดนี้และมุ่งหน้าไปยังบ้านเกิดของปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งเฉิงตู่แห่งเสฉวน ลูกศิษย์เอ๋ยจงเรียงกระบวนแถว เพขาท่านปรมาจารย์หุบเขา